ณโอกาสนี้เป็นต้นไป ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานั้น อย่าได้ลืมนั่งขัดสมาธิ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตา ฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนา บริกรรม พุทโธ หรือว่าบริกรรมมรณะกรรมฐาน ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก จนจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย จึงถือว่าเป็นการ นั่งสมาธิภาวนาแต่ละคืนละคืน ให้จิตใจสงบได้ตั้งมั่นเย็นสบายเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอนเมื่อเราอยู่ที่บ้านเรือนของเรา ฉะนั้นการ นั่งสมาธินี้ เป็นอุบายอันหนึ่ง เรียกเป็นเครื่องฝึกแต่กาย ฝึกกายฝึกวาจา ฝึกดวงจิต ที่ท่านให้นึกพุทโธพุทโธนั้นก็คือไม่ให้จิตมันคิดล่วไหลไปที่อื่น เอาจิตใจมาจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ สังเกตลมหายใจด้วย ว่าจิตมันได้รู้สึกทุกลมหายใจไหม ได้นึกพุทโธในใจไหม การฟังธรรมได้ความชัดแจ้งดีไหม เมื่อในใจของผู้นั่งสมาธิชัดแจ้งก็คือว่าความตั้งใจ สงบจิตสงบใจฟัง ทำในจิตในใจของตนให้แน่วแน่มั่นคง ไม่ปล่อยให้ความลุ่มหลงมัวเมาตามอำนาจกิเลสมาทับถมจิตใจของตน เพราะว่าดวงใจคนเรานั้น มันโยกับกองกิเลส กองกิเลสนั้นมันกองแต่พื้นเท้าถึงศีรษะ กองแต่ศีรษะถึงพื้นเท้า หน้าภายในหนังหุ้มโยนี่แหละ ชื่อว่า เป็นที่อยู่ของกิเลส กิเลสนั้นเมื่อจัดย่อยๆเรียกว่ากิเลสมี1,500ตัณหามี108ท่านก็ว่า ก็คือว่ามันมากมายในใจคนเราทุกคน เพราะมันเคยเกิดเคยตายอยู่กับกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง กิเลสราคะโทสะโมหะนี้มันผูกมัดลัดลึงจิตใจคนเราให้ติดอยู่แน่นอยู่ใน มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเปตาโลกยมโลก พาให้ติดข้องอยู่ในสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ฉะนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจิตใจจึงจะสูงขึ้น ลำพังการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นั้น มันยังไม่สูงพอ ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ ภาวนาในใจของตัวเอง ให้จิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิภาวนาจิตใจมันก็สูงขึ้นไปเอง สมัยครั้งพระพุทธเจ้าของเรา ยังมีพระชนชีพอยู่ มี เศรษฐีคนหนึ่ง ไม่เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า ไม่เลื่อมใสในคุณพระธรรมไม่เลื่อมใสในคุณพระสงฆ์ เวลาแก่แก่เฒ่าชราตายไป ก็มาเกิดเป็นสุนัข ที่บ้านลูกชายของแกนั่นแหละที่บ้านเศรษฐีนั่นแหละ ธรรมดาเศรษฐีคนโบราณเมื่อตายแล้วลูกก็เรียกว่าสืบเป็นมหานายมหาเศรษฐีต่อไป พ่อที่ตายไปลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อตัวเองตายแล้วมาเกิดเป็นสุนัขเป็นหมาอยู่ที่ บ้าน ทีนี้วันหนึ่งก่อนที่จะรู้นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ พิจารณาว่า ลูกเศรษฐีที่ได้เป็นเศรษฐีแทนพ่อนั้น บุญบารมีของแกดีมีศรัทธาเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา พระองค์ก็ทำเป็นอุบายวันหนึ่งกลับมาจากบิณฑบาตโปรดสัตว์ ผ่านหน้าบ้านเศรษฐี หมาตัวที่เศรษฐี ตายแล้วไปเป็นหมาอยู่กับบ้านลูกชายนั่นเอง มาเห่าพระพุทธเจ้า ตามธรรมดาสุนัขหมามันเห่าทุกอย่างและไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ แต่พระองค์ก็ทำเป็นธรรมิกอุบายว่าดูก่อนเศรษฐี เมื่อเศรษฐีเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ ก็ด่าเราตถาคต ด้วยประการต่างๆ เพราะไม่มีศรัทธาในทางพุทธศาสนา ตายแล้วก็มาเกิดเป็นหมาเฝ้าบ้านให้ลูกชายอยู่นี่เนาะ พอพระองค์ตรัสอย่างนั้นข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่กระช่อนไปทั่วเมือง ว่านายเศรษฐีของเราที่ตายไปแล้วนั้น ไม่ได้ไปสวรรค์ที่ไหนมาเกิดเป็นหมาเป็นสุนัขอยู่ที่บ้านลูกชายเศรษฐีนั่นเอง ลูกชายเศรษฐีก็ สงสัย จึงไปถามพระพุทธเจ้า ไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วถามว่า พระองค์ได้ตรัสว่า พ่อของผมตายแล้วมาเป็นสุนัขที่บ้านหรือ พระองค์ก็รับรองว่าเป็นจริงว่านะ พ่อของ มหาเศรษฐีลูกชายนั้นไม่ไปไหนละอยู่นั่นแหละ คือชื่อหมาตัวนั้น ทีนี้ถ้าเศรษฐีอยากจะรู้ให้ทำอย่างนี้ว่าอย่างนั้น ให้ดูแลหมาตัวนั้นให้ดี หาที่นอนให้มัน คอยไปมาหาโซให้อาหารการกิน อย่าไปทิ้งปล่อยปะเหมือนเวลานี้ จนหมานั้นสนิทสนม คุ้นเคยแล้ว ก็ให้ถามกระซิบที่หูหมาตัวนั้น ว่าพ่อได้เอาทรัพย์สินเงินทองไปฝังไว้ที่ไหนบ้างบอกลูกด้วย ลูกจะได้ไปขดเอามาใช้สอย หมาตัวนั้นก็พาลูกชายเศรษฐีไป ที่แกไปฝังที่ไหนก็เอาเท้าเอาตีนกวยกวยเหรอ มันก็ขุดก็ได้เงินมาเป็นไหเป็นไหไปเลย ที่แกเอาไปฝังไว้ เวลาตายนั้นมันเรียกว่าไม่ทันจะบอกลูกบอกหลานบอกใครไม่ได้ทางนั้นความตายมันรวดเร็ว เมื่อโลกเศรษฐี เห็นอย่างนั้นก็เชื่อแน่ว่า คนเรานี่ เป็นถึงเศรษฐียังมาเกิดเป็นสุนัขเป็นหมาอยู่เนาะว่าอย่างนั้น นี่คือว่าเราเกิดมาเป็นคนอย่ามายึดถือว่าเราดีเราเด่นไม่ได้เราต้องภาวนาทุกวันทุกคืนเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้ ภาวนาครั้งใดก็ให้จิตใจสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน ไม่ต้องเป็นห่วงความนอนมากมายนักเพราะว่าเมื่อเราจะมาเกิดเป็นคนชาตินี้ เราทุกคนก็ได้ไปนอนอยู่ในครรภ์มารดาในท้องแม่คนละ10 เดือน10 เดือนก่อน จึงได้คลอดมาจึงได้เกิดมาจึงได้มาเป็นคู่เป็นคนมานั่งฟังธรรมอยู่ที่ถ้ำผาป่องนี้ เราทุกคนเคยนอนอยู่ในท้องแม่10 เดือนแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงความนอน ตั้งใจภาวนาจนแยกกิเลสความโกรธโลภหลงออกจากจิตใจของตนได้ จึงชื่อว่าเป็นผู้เลื่อมใสในทางพุทธศาสนา ถ้ายังแยกยังละกิเลสความโกรธในใจไม่ได้แยก กิเลสความโลภในใจไม่ได้ ละกิเลสความหลงในใจไม่ได้นั่นมันก็สุดแท้แต่ว่ากรรมมันจะพาตกไปในที่ต่างๆ อาจจะเป็นสุนัขเหมือนนายเศรษฐีสมัยโบราณก็ได้ เป็นได้ทุกอย่างทุกประการ ฉะนั้นเราต้องให้มีความหวาดสะดุ้งต่อภัยอันตรายต่างๆที่จะมาถึงตน ไม่มีทางใดแหละที่จะฝึกหัดตัวเองให้ดีขึ้น ต้องฝึกหัดที่นั่งสมาธิภาวนา นอกจากเรานั่งขัดสมาธิได้แล้วก็หมายถึงจิตใจนั่งด้วยจิตใจนั่งหมายถึงจิตสงบจิตตั้งมั่น จิตเป็นสมาธิจิตมีสติไม่เพื่อนไม่ลุ่มหลง จิตมีปัญญาจิตมีวิชาความรู้รอบอยู่ในกายวาจาจิตของตนตลอดเวลา จึงชื่อว่า เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นได้ถึงเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมก็ต้องไปจากจิตนี่เอง ฉะนั้นเราต้องตั้งจิตเจตนาให้มันแน่วแน่มั่นคง ในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าพูดไป โดยไม่ตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ได้ผล ฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าไป พระองค์ทรงตักเตือนไว้ว่า นึกบทภาวนาบทใดก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าไปได้ สูดลมหายใจเข้าไปก็พุทโธเสียทีหนึ่ง ลมหายใจออกมาก็พุทโธหรือที่ว่าธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ ว่าอะไรก็ได้แต่ว่าต้องมีสติควบคุมกายวาจาจิตของตน ไม่ให้มันหลงไม่ให้มันพลั้งเผลอ มีสติทุกขณะทุกเวลายืนเดินนั่งนอนก็มีสติ เรียกว่าสตินั้น จำเป็นต้องระลึกอยู่ทุกขณะทุกเวลา คนที่มีสติไปไหนมาไหนก็ ไม่มีภัยอันตราย คนที่ขาดสติ มีอยู่ทั่วๆไปทำอะไรก็สิ่งที่ตนทำนั่นแหละ พาให้ตัวเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะทำขาดสติ สติคือความระลึกได้ระลึกได้ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราคนละดวงละดวงนี่แหละ เป็นผู้ระลึกขึ้นมา ท่านจึงให้นึกว่าพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก จนกระทั่งจิตใจผ่องใสสะอาดไม่ขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ต่างๆมีจิตใจชื่นบานเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในศีลในทานในภาวนา จึงชื่อว่าภาวนาไม่ประมาท นั่งก็ภาวนาพุทโธได้ยืนก็ภาวนาพุทโธได้เดินไปไหนมาไหนก็ภาวนาพุทโธได้ ไปรถไปลาก็ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก เวลารถมีอันตรายอุบัติเหตุขึ้นคนที่ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดอุบายธรรมอันใดได้ทุกลมหายใจเข้าออกผู้นั้น เรียกว่าปลอดภัยอันตราย หมู่เพื่อนตายคนนั้นจะไม่ตาย เพราะเตชานุภาพคุณพระพุทธเจ้าท่านช่วย เตชานุภาพคุณพระธรรมท่านช่วยเตชานุภาพคุณพระอริยสงฆ์ท่านช่วย ฉะนั้นต้องพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ถ้าภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกได้ เรียกว่าไม่ประมาท คนที่ประมาทก็คือไม่ได้นึกถึงความเกิดความแก่ความเจ็บไข้ความตาย ทุกลมหายใจเข้าออกเพลินไปหลงไปเศร้าโศกเสียใจไปตามภาษากิเลส ผลที่สุดก็เรียกว่ามืดมนอนธการ ไม่รู้ไม่เข้าใจ นี่เป็นอุบายเตือนจิตใจของเราทุกๆคนให้มีสติ จนมีสมาธิตาจิตใจตั้งมั่นจนมีปัญญาความรู้ความฉลาดรอบรู้ใน กองสังขาร จนเกิดญาณอันวิเศษจะได้ละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของตนให้หมดไปสิ้นไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท คือพระองค์เตือนว่าให้นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนทุกคน ว่าความตายมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ถ้าลมหายใจเข้าออกหมดเมื่อใดเวลาใดเข้าแล้วไม่ออกมาก็ตาย หายใจออกไปแล้วไม่เข้ามาก็ตายมรณังเมภวิสติให้นึกถึงให้มันซาบซึ้งตรึงใจ ท่านพระอานนท์ก็ได้รับตั้งแต่นั้นมาก็นึกถึงความตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก ส่วนพระองค์เองพระพุทธเจ้าของเรา ท่านตรัสว่าเราตถาคตหมายถึงองค์ท่าน อันความตายนี้ไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเลย แม้จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม มรณะภัยคือความตายนั้นจะมาถึงสารีระของพระองค์ไม่วันใดก็วันหนึ่ง หรือว่าเกิดขึ้นได้ทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ประมาทถ้ามาว่าถึงพวกเราทั้งหลายแล้วความประมาทในข้อนี้เยอะ บางคนนั้น หมดวันไม่ได้นึกถึงว่าเราจะต้องตาย หรือว่ามรณังมรณังไม่ได้นึกว่าเราต้องตายไม่ได้นึกว่าตายตาย ยิ่งร้ายไปกว่านั้นบางคน พระเณรบางองค์ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะตาย ถ้านึกถึงความตายกลัวมันจะตายเร็วเข้าไปนั่นอีก ความจริงแล้วความตายนั้นมันมีเหตุมีปัจจัย จริงๆมันจึงตาย อยู่ดีๆมันจะตายเอาโดยไม่หมดชีวิตย่อมไม่ได้การนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงความตายนี่แหละ มันเป็นการเตือนสติ คนเราถ้าไม่นึกถึงว่าตัวเองจะต้องตายโลภะโทสะโมหะอะไรมันก็โจมตีใหญ่เลย เหมือนกับว่าตัวเองจะไม่ตายจะเป็นเจ้าโลกเจ้าแผ่นดินอยู่ในโลกนี้ชั่วฟ้าดินสลาย ที่ไหนได้ชีวิตของคนเรานะมันน้อยนิดเดียว เหลืออยู่แค่ลมหายใจคิดดูให้ดีถ้าลมหายใจนี่หมดเมื่อใดเวลาใดแล้วตายทุกคน พระเณรผ้าขาวนางชีอุบาสกอุบาสิกาตายทั้งนั้น ลองหมดลมหายใจลงไปเถิด แล้วตายทั้งนั้นอันความตายนี้ ไม่ได้เลือกว่ากลางวันกลางคืน ไม่ได้เลือกว่าฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ตายได้ทั้งนั้น อย่างที่เราว่าหนาวนี่แหละก็ให้รู้สึกว่านี่มันความตายมันใกล้เข้ามา บางคนนั้นมันหนาวจัดเกินไปเลือดลมวิ่งไม่ได้ ตายได้เหมือนกัน หนาวมากก็ตายได้ ฉะนั้นความตายนี่แหละเอามาเตือนใจของเราทุกคนให้ได้ ถ้าผู้ใดระลึกถึงมรณะภัยคือความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกอย่างพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้แล้ว จิตใจผู้นั้นจะไม่ง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญภายนอกไม่มีมีความตั้งใจดีตั้งใจอยู่ในคุณงามความดี ทานศีลภาวนาลำลึกอยู่ในใจของบุคคลผู้นั้นเพราะว่าบุคคลผู้นั้นมองเห็น ว่าเมื่อตัวเราเองเกิดมาก็ไม่ได้สมบัติพัสถานอันใดติดตัวเรามาเลย เมื่อถึงเวลาคนเราตายไปเอาอะไรไปไม่ได้ สามีภรรยาตายไปเอากันไปไม่ได้ อย่างดีเขาก็ไปส่งถึงป่าช้าเท่านั้น เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนตายหาได้ยากหาไม่มีหาไม่ได้ ดูเวลาเพื่อนเราตายพ่อแม่ปู่ย่าตายายตาเราตายไป เอาพวกเราไปก็ไม่ได้ สามีภรรยาตายก็เอาไปไม่ได้ เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเขาไม่ตายถ้าตายเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่ไปด้วย แกตายก็ตายไปคนเดียวแกสิข้าจะไปตายทำไม ตายเขาไม่ตายด้วย แต่กินเนี่ยเขากินก่อนเราด้วย ฉะนั้นให้คิดให้ดีภาวนาไว้ให้ดี อย่าไปห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารภาวนาใจไม่สงบไม่ได้ ถ้าผู้ใดมานึกถึงมรณะภัยความตายนี้แหละจิตของผู้นั้นจะผ่องใสสะอาดจะรีบเร่งแหละเราได้อะไรติดตัวไปหนอ ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติความหลุดพ้นในทางพุทธศาสนาได้ปรากฏการขึ้นมาในใจของเราหรือไม่ ถ้ามันยังไม่หมดไม่สิ้นเราจะมานิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้ ไม่ว่าวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ให้รีบเร่ง จะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนมันก็เท่าๆกัน สถานที่ภาวนาจริงๆนั้น สถานที่ภายนอกนั้นมันมีอยู่แต่ว่าคนเรามันก็ไม่ชอบในสถานที่ภายนอกมันชอบกินชอบนอนชอบเล่น เพลิดเพลินไปตามกิเลสตัณหา อันสถานที่ภาวนาจริงๆก็คือว่าขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ คือตัวเราท่านทั้งหลายหญิงก้อนนี้ชายก้อนนี้ตัวเราของเรานี่เองแหละ เมื่อกายวาจาจิตเราอยู่ที่ไหนนั่งนอนยืนเดินอยู่ที่ไหนก็ภาวนาที่นั้น คำว่าภาวนาคือทำใจให้สงบตั้งมั่น ตั้งมั่นในทานในศีลในภาวนา ตั้งมั่นในบริกรรมภาวนาของตัวเอง ตั้งมั่นอยู่ในการเพ่งพิจพินิจพิจารณาให้เห็นมรณะภัย มรณะกรรมฐาน มรณะกรรมฐานนั้นมันเตือนสอนเราทุกคนอยู่ทุกวันทุกเวลาแต่ว่าใจเราประมาท ความประมาทนั้นได้แก่ใจไม่สงบ ใจฟุ้งซ่านรำคาญ เวลาพูดก็ขาดสติสัมปชัญญะ เวลาคิดก็ขาดสติสัมปชัญญะ เวลาฟังก็ขาดสติ ฟังขาดสติอย่างไร ฟังเทศฟังธรรมแล้วก็เหงานอน ดูหนังดูละครนั่นตาแจ้ง คือปล่อยให้มันเพลิดเพลินไปตามกิเลสราคะโทสะโมหะแล้ว ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย แต่ให้นั่งสมาธิภาวนาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นละคอพับไปแล้ว หลับไป ไม่รู้ไม่ชี้อะไร นี่คือว่าใจมันไม่เลื่อมใสศรัทธา ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เพียงพอ ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในธรรมปฏิบัติยังไม่เพียงพอ เราต้องลุกขึ้นตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย บางคนก็ ถามว่าทำอย่างไรใจของข้าพเจ้าจึงจะไม่ง่วงเหงาหานอน คันนั่งเข้าไปก็หลับ ลืมไปหมด ผู้ใดขี้เศร้าเหงานอน อย่าไปนั่งมาก นั่งพอควรแล้วก็ลุกยืนขึ้นเดินจงกรม